เมืองหนังโนรา ภูนาข้าว พราวน้ำตก แหล่งนกน้ำ ทะเลสาบงาม เขาอกทะลุ น้ำพุร้อน ที่นี่จังหวัดพัทลุง เมืองที่มีความหลากหลายในการท่องเที่ยว ไม่ว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติ แหล่งท่องเที่ยวทางประวัติศาสตร์ วัฒนธรรม รวมไปถึงงานศิลปะหัตถกรรมที่เลื่องชื่อ สัมผัสวิถีชีวิตคนลุ่มน้ำทะเลสาบ และเพลิดเพลินไปกับมนต์เสน่ห์ที่เมืองน่าเที่ยวแห่งนี้ไปพร้อมๆกับน้องๆมัคคุเทศก์น้อยกันค่ะ
เธอเราขอโทษนะถ้าเราถีบเธอตกน้ำอย่านะ
ความสวยระเบิดระเบ้อของแสงอาทิตย์นะครับ แล้วก็ได้ชมควายน้ำอันแสนงดงามที่หาอาหารอยู่ทะเลน้อยนะครับ
ควายน้ำสวยมาก สวยสุดๆ
พี่คิดว่าอันนี้คือหุ่นไหมหุ่นหรือของจริง
อันนี้คือต้นอะไรเห็นแต่หญ้าโอ้ นี่คือกระจูดที่เราเห็นกันใช่ไหม
ใช่แล้วและที่นี่คือวิสาหกิจชุมชนกระจูดวรรณี
เม็ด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 มาก
เป็นปูนอะไรที่มันเป็นกลมๆอะค่ะ ยืนแล้วก็ทับเสียวมาก
ใครอาสาสมัครยกมือ โอเคได้ มาเสร็จแล้วเย้
เป็นไงบ้างครับเด็กๆไหวไหมครับ
หนูว่ามองรอค่ะพี่นัท
ก็ไม่น่ารอดนะสิคะ Good morning ค่ะทุกคน หนูชื่อเด็กหญิงเพลดาทังมุน เป็นมัคคุเทศก์น้อยจากโรงเรียนชุมชนเทศบาล3พินิจพิทยานุสรณ์ตอนนี้หนูอยู่ที่จังหวัดพัทลุงค่ะ หลายๆคนสงสัยทำไมหนูถึงตื่นเช้าขนาดนี้ เพราะว่าเพื่อนๆมัคคุเทศก์น้อยเขานัดหนูไว้ค่ะ ว่าจะมาดูแสงแรกที่กลางทะเลน้อย ทะเลสาบน้ำจืดที่ใหญ่ที่สุดในภาคใต้ค่ะ หนูว่าเราไปหาเพื่อนกันดีกว่าค่ะ ตามหนูมาเลยค่ะ และตอนนี้หนูก็ได้มาอยู่กับเพื่อนๆแล้วค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายเกียรติมาสวัสดิ์ครับ ชื่อเล่นชื่อตินติน มาจากโรงเรียนอนุบาลพัทลุงจังหวัดพัทลุงครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงสาริสาสุกเกษม ชื่อเล่นฟังฟัง มาจากโรงเรียนอนุบาลพัทลุงจังหวัดพัทลุงค่ะ
เป็นไงบ้างพี่แก้มตื่นเช้าเนาะ
ตื่นเช้าขนาดนี้ต้องเด็ดแน่ๆเลยนะ
เด็ดแน่นอน รับรองว่าแก้มต้องประทับใจมากแน่เลย
ก่อนที่จะนั่งเรือต้องถามแก้มก่อนว่า
กลัวนั่งเรือไหม
อ๋อ ไม่ได้กลัว
ถ้าไม่กลัวก็ไปกันเลย
ไป
Let's go.
ทะเลน้อย ทะเลสาบน้ำจืด ตั้งอยู่ในจังหวัดพัทลุง ได้รับการประกาศเป็นเขตห้ามล่าสัตว์ป่าแห่งแรกของประเทศไทย อีกทั้งที่นี่ยังมีความหลากหลายทางชีวภาพ จนได้รับการประกาศให้เป็นเขตพื้นที่ชุ่มน้ำโลก หรือ Ramsar Site แห่งแรกของเมืองไทยอีกด้วยค่ะ แล้วมัคคุเทศก์น้อยของเราจะสนุกสนานแค่ไหน กับการนั่งเรือชมบรรยากาศทะเลน้อย ไปติดตามพร้อม ๆ กันเลยค่ะ
Let's go พอ Let's go กันแล้วยังไม่ ตอนนี้กี่โมงแล้วอ่ะ ตอนนี้เป็นเวลา 45 นาฬิกา 6 นาที
45 นาฬิกา6 นาที
ความสวยระเบิดระเบ้อของแสงอาทิตย์นะครับ แล้วก็ได้ชมควายน้ำแสนงดงามที่หาอาหารอยู่ทะเลน้อยนะครับ
แสงอาทิตย์สวยมากค่ะ แล้วก็มีควายน้ำสวยมาก สวยสุดๆ สวยเวอร์เวอร์ปังมากค่ะ
ควายน้ำทะเลน้อย จังหวัดพัทลุงและสงขลา คือภูมิปัญญาการเลี้ยงควายในพื้นที่ชุ่มน้ำที่สืบทอดมากว่า 250 ปี และได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกทางการเกษตร ควายน้ำที่นี่มีเอกลักษณ์พิเศษ เพราะสามารถใช้ชีวิตได้ทั้งบนบกและในน้ำกลายเป็นภาพที่งดงาม และเป็นเสน่ห์การท่องเที่ยวสำคัญของพัทลุงค่ะ
พระอาทิตย์สวยมาก เพิ่งเคยเห็น ครั้งแรก
พี่แก้มเป็นยังไงบ้างครับ กับควายน้ำแล้วก็พระแสงอาทิตย์
สวยมากเลย
พี่คิดว่าอันนี้คือหุ่นไหม
ก็ของจริงสิ ที่ประทับใจอย่างหนึ่งก็คือวิวสวยค่ะ แล้วก็ได้เห็นควายน้ำด้วยค่ะ ที่จังหวัดนครพนมก็จะเป็นควายที่อยู่บนบกค่ะ หนูก็งงว่าน้ำน่าจะลึกแล้วมันก็เดินอย่างสบายเลยค่ะ ก็เป็นควายน้ำ
อิ่มอกอิ่มใจกับการที่ดูควายน้ำกับพระอาทิตย์หรือยัง
อิ่มแล้วแหละคุ้มค่ากับการตื่นเช้ามากเลย
อย่าเพิ่งอิ่มสิ ยังไม่ถึงพระเอกของวันนี้เลย
งั้นเราไปกันเลยกันดีไหม
ได้เลย
พี่ครับออกเลยเลยครับ
น้องแก้ม น้องตินติน และน้องฟังฟัง ดูจะมีความสุขสุดๆ กับบรรยากาศฝูงควายน้ำ กับแสงพระอาทิตย์ยามเช้า ที่ส่องแสงเป็นสีทองอร่าม สวยงามมากๆเลยค่ะ และเส้นทางต่อไป เจ้าถิ่นบอกว่ามีเซอร์ไพรส์รอให้เราไปเจอกับพระเอกของทริปนี้ด้วย ไม่รู้ว่าจะเป็นอะไร ตามไปดูกันเลยค่ะ
ลองเหยียบปะล่ะ ลองเหยียบปะล่ะมันจะจมไหม
เราน้ำหนัก
เหยียบปุ๊บ
อาบน้ำเรียบร้อยแล้วครับ
นี่ไงแก้ม ดอกบัวแดง สวยไหม
สวยมาก ทำไมเขาถึงเรียกว่าดอกบัวแดง แต่มันเป็นสีชมพู
ดอกบัวไม่ได้เป็นสีแดงนะพี่แก้มเพราะว่ามันไม่ได้เป็นสีแดงแต่ที่เขาเรียกว่าดอกบัวแดงเพราะว่า
ตอนเช้า
ตอนเช้ามันจะบานสะพรั่งครับ
สะพรั่งเลยเหรอ
นี่เห็นตรงกลางไหมตรงนั้นก็จะเป็นสีแดง
อ๋อ
ใช่
ได้ดูวิถีชีวิตของควายในการหาอาหารและ ได้ชมวิถีชีวิตของนกต่างๆ ในทะเลน้อย และชมทุ่งดอกบัวแดง แล้วก็ขับเรือลอดใต้สะพานเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษา หรือที่คนใต้เรียกกันว่าสะพานเอกชัย ประวัติที่ทำไมสะพานเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษาถึงเรียกว่าสะพานเอกชัย เพราะว่าคุณเอกชัยศรีวิชัยได้ร่วมทุนสร้างสะพานเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษา ถึงแล้วนี่ไงพระเอกของเรา
อันนี้คือต้นอะไรเห็นแต่หญ้า
นั่นคือต้นกระจูดไงล่ะ
ฮะนี่เหรอต้นกระจูด กระจูดสามารถทำอะไรได้บ้าง
สามารถทำกระเป๋า
หมวก
สินค้าแฟชั่นต่างๆได้เลย
กระจูดอาจเป็นชื่อที่ไม่คุ้นหู แต่สำหรับชาวพัทลุง นี่คือภูมิปัญญาที่มีคุณค่า จากพืชท้องถิ่นที่ขึ้นริมบึง ถูกนำมาตากแห้งและสาน เป็นของใช้สารพัดทั้งกระเป๋า ตะกร้า เสื่อ จากวัชพืชธรรมดา สู่สินค้าส่งออกระดับโลกที่สร้างรายได้ และเป็นความภูมิใจของคนพัทลุงค่ะ
พร้อมไปหรือยังครับ
พร้อมแล้ว ลุงคะสตาร์ทเรือเลยค่ะ ถึงแล้ว
ที่นี่เหรอพระเอกของเรา
เกือบใช่แล้วนะ แต่เป็นที่แปลงร่างของพระเอก
เข้าไปดูข้างในกันไหม
ได้เลย ไป
โอ้ นี่คือกระจูดที่เราเห็นกันใช่ไหม
ใช่แล้วและที่นี่คือวิสาหกิจชุมชนกระจูดวรรณี
ทำหน้าอย่างนี้ไม่เชื่อกันละสิ งั้นเราไปเจอพี่นัทกันเลย
สวัสดีครับเด็กๆสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ พี่นัทนะครับก็เป็นประธานวิสาหกิจชุมชนหัตถกรรมกระจูดวรรณีนะครับผมก็ที่นี่ก็จะเป็นชุมชนเกี่ยวกับเรื่องกับหัตถกรรมกระจูดที่เห็นสินค้าหลากหลายจากกระจูดทั้งหมดเลยมีทั้งกระเป๋าเก้าอี้โคมไฟต่างๆนะครับผม
ที่นี่มีที่มายังไงคะถึงได้กลายมาเป็นแบบนี้
ครับผมเดิมทีเนี่ยผลิตภัณฑ์กระจูดเนี่ยเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นที่มีอยู่ในดั้งเดิมของชุมชนเราเลย คือทุกบ้านเลยก็จะสานเสื่อกระจูดเป็นกันนะครับแล้วก็เป็นการรวมกลุ่มอาชีพของแม่ๆกันนะครับมันก็มาก่อตั้งเป็นวิสาหกิจชุมชนขึ้นมาครับผม
หนูไม่เชื่อเลยว่าต้นกระจูดที่เป็นต้นเขียวๆจะมาแปรรูปได้ขนาดนี้
ครับผมเดี๋ยวพี่นัทพาไปดูนะครับกระบวนการเรื่องของทำกระจูดที่เราไปเห็นในพื้นที่ทะเลน้อยนะครับว่ามาแปรรูปเป็นยังไงบ้าง แล้วก็มีวิธีการสานยังไงเดี๋ยวให้น้องๆไปลองทำดูนะครับ เดี๋ยวด้านในนะครับผม ครับจริงๆแล้วเนี่ยเราต้องไปเก็บกระจูดในทะเลน้อยกันในป่าพุนะครับแต่ว่าวันนี้น้ำมันขึ้นสูงเราไปเก็บไม่ได้เราต้องมาดูตรงนี้ก่อนก็ได้ครับอันนี้คือเราจำลองมาเนี่ยต้นกระจูดจริงๆนะเห็นไหม เป็นต้นกลมๆขึ้นมาเลย สูงขึ้นมาประมาณเมตร2 เมตรอันนี้ชาวบ้านเขาจะไปเก็บมาแล้วเขาจะไปถอนขึ้นมาแบบนี้ แบบนี้ขึ้นมานะครับจริงๆต้นกระจูดด้านในมันจะกลวงนะครับผม มันไม่มีไส้เลย
ค่ะ
มันจะเป็นต้นกลมๆมันหลอดดูดน้ำเลยครับลองแกะดูได้ครับ
พี่ครับพี่ครับแล้วเวลาดึงอะครับรากมันจะหายไปหรือว่าดึงมาทุกครั้งมันจะติดรากมาตลอด
มันจะติดรากมานิดนึงแต่ว่าเขาจะไปตัดออกอีกทีหนึ่งเนี่ย โอเค ลองตีลองดึงดูได้ลองถอนดูถอนจับลองขึ้นมา ดึง เก่งมากครับผมเนี่ยเราไปดึงในทะเลน้อยก็เป็นอย่างนี้เหมือนกันอันนี้เรานั่งเรือไปนะเราเห็นมันโผล่จากทะเลแล้วก็ดึงขึ้นมานะเหมือนกันเลยเหมือนที่น้องตีนทำเลยพอเราได้โคนได้กระจูดมาแล้วปุ๊บได้ตากแดดให้แห้งพอตากแดดได้เป็นแบบนี้ เห็นไหมตอนที่แห้งแล้วลองดึงมาได้เลยครับ ลองจับดูว่ามันต่างกันเห็นไหม
เฮ้ย
เฮ้ยเห็นไหม
เหมือนไม้กวาดเลยค่ะ
<laughs> มันจะเป็นเส้นๆแล้วก็เอาไปรีดหลังจากนั้นก็ไปรีดไอ้แบนเลย
แล้วก็จะได้เป็นเส้น
พอรีดแบนใช่เป็นเส้นมาสานได้ครับผม อันนี้อยากดูไหมตอนตักกระจูดครับผม
อยากดูค่ะ
อยากดูค่ะ
เดี๋ยวมันจะเป็นบาร์แบบนี้แต่พี่ทำให้ดูนะครับ อันนี้เราปรับตรงนะครับแล้วก็ เราบิด แล้วก็ตักอันนี้เห็นว่าจะมากลางขึ้นมา ลองทำดูไหม ลองดู บิดบิดบิด <laughs> วาง มันต้องแบบนี้มันต้องใช้แรงหน่อย บิดวาง
อันนี้ต้องตากกี่วันคะ
ครับผมอันนี้ต้องตากประมาณ7วันนะครับตากช่วงกลางวันตอนเย็นก็จะเก็บแล้วก็มาตากใหม่นะประมาณ7วันรอมันแห้งนะครับต่อไปแล้วเขาจะเอาไปรีดไอ้แบนนะครับผม
ใช้เตารีดเหรอครับ
ใช่ครับไม่ใช่เขาจะใช้แต้นปูนแต้นปูนกลมๆเลยเขาจะขึ้นบนแต้นปูนแล้วก็กลิ้งให้มันแบนไปมาเดี๋ยวเราไปลองทำดูไหมอยากเห็นไหม
อยากเห็น
อยากเห็นเดี๋ยวไปออกกำลังกายกันโอเคไป
กระจูดใช่ไหมแล้วก็เขาก็ต้อง เอาไปตาก7 วัน แล้วพอเอาไปตาก7 วันก็ต้องเอาเขาเรียกว่าแบบ เป็นปูนอะไรที่มันเป็นกลมๆอะค่ะเอาไป ทับทับแบบยืนแล้วก็ทับทับ เสียวมากเพราะว่ากลัวตก
ครับผมเนี่ยขั้นตอนต่อไปเนี่ยก็จะเป็นการรีดกระจูดครับผม
อ้าวแล้วไม่ใช่ที่ผมบอกเหรอครับว่ารีดกับเตารีด
ไม่ใช่ อันนี้เขาจะใช้แต้นปูนแต้นซีเมนต์เนี่ยเขาไปหล่อกลมๆมาแล้วก็เอามาวางกระจูดแล้วก็กลิ้งไปมา ให้ใช้น้ำหนักแต้นปูนใช้น้ำหนักแต้นปูนนั้นทับกระจูดให้มันแบนลงครับ
ขึ้นดูไหมลูก
ลองไหม
กลัวล้ม
ลองครับลองครับลองครับ
ใครอาสาสมัครยกมือว้า <laughs> เอาผู้ชายก่อนเอาผู้ชายก่อนโอเค ไปช้าๆนะ ลื่นไหม อ่า กับเยียด ได้พอล้าง รู้สึกเป็นไงบ้าง <laughs> รู้สึกเป็นไงบ้าง <laughs> รู้สึก ไปช้าๆนะไปช้าๆช้าๆช้าๆโอเคอันนี้รู้สึกเป็นไง
สนุกค่ะจะไหลตลอดเวลา
สนุก <laughs> มันต้องใช้วิธีการทรงตัวอย่างอันดับแรกนะครับ
ว้าย
<laughs> โอเค แต่หนูจะมีแรงไหมเนี่ย <laughs> หนูกินข้าวยัง <laughs> เกินเลยโอเคขึ้น <laughs> ไปข้างหน้า เอาอยู่นิ่งๆพับนิ่งๆเอานิ่งๆไม่ต้องขยับ เอาสวยๆทำท่าหอบด้วย
การทำกระจูดแต่ละอันก็ไม่ใช่ง่าย ๆนะคะ การทำก็จะมาเป็นกระเป๋าได้ชิ้นหนึ่งก็ต้องผ่านการเก็บ การตากแดด การย้อมสี
ครับผมอันนี้เป็นขั้นตอนการย้อมสีนะครับ เดี๋ยวผ้ากำลังพับเดี๋ยวนะพับขึ้นมานะครับ เพื่อที่เราได้ระดับในการจุ่มในน้ำสี แล้วก็จุ่มลงไป
พี่นัทครับทำมันต้องใช้เวลากี่นาทีครับ
ครับผมอันนี้ใช้เวลาจุ่มแป๊บเดียวเองไม่ถึงนาทีครับแค่เราดูสังเกตว่าสีมันติดแล้วเราก็ยกขึ้นได้เลยครับผมอันนี้เป็นการต้มร้อน เดี๋ยวลองนะโอเค ต่อไอ้ทำการ ทำกันแล้ว เมื่อกี้จับ เอาเหยียบก็ยกขึ้นมา โอเคจับโอเค
โอ้โห วันนี้พี่นัทพาน้องๆมัคคุเทศก์น้อย เรียนรู้การทำกระจูดกันครบทุกขั้นตอนเลย ตั้งแต่เก็บ ตาก รีด ไปจนถึงการย้อมสีทำให้น้องๆทั้งได้ความรู้และสนุกไปกับการลงมือทำจริง ๆ เลยค่ะ
โอเคได้ โอเคได้แล้วครับเย้ตบมือก็เสร็จแล้วเย้ เมื่อกี้เราเรียนทุกขั้นตอนกระบวนการทำกระจูดเรียบร้อยแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปคืออะไรบ้าง
การสาน
การสานถูกต้องครับอันอยากเรียนยัง
อยากเรียนแล้วค่ะ
โอเคงั้นเราไปกันเลยครับ เย้ เมื่อกี้นะครับที่เราไปดูเรื่องของการเก็บกระจูดแล้วใช่ไหมครับเรื่องของการรีดแล้วก็มาย้อมหลังจากนี้เราก็จะไปเรื่องของกระบวนการสานกระจูดกันนะครับ เรียนตรงนี้นะครับผม ครับเดี๋ยวเราเรียนสานกระเป๋ากระจูดกันนะครับ ก็จะเป็นการสานเบื้องต้นเป็นลาย2อันนี้คิดว่าเราจะทำได้ไหม
ทำได้
ได้โอเคครับเก่งมากเดี๋ยวเราเรียนสานกับป้าๆได้เลยนะครับผมเดี๋ยวป้าก็ช่วยสอนให้นะครับ
การสานกระจูดคือภูมิปัญญาที่ต้องใช้ทั้งความประณีตและทักษะฝีมือ ไม่เพียงสร้างงานที่มีคุณภาพ แต่ยังเชื่อมสายใยครอบครัวและชุมชน ให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น เห็นน้องๆได้ลองสานกับคุณยายคุณป้า แล้วก็ชื่นใจ เพราะนี่คือเยาวชนที่จะสืบสานวัฒนธรรมอันงดงามนี้ต่อไปค่ะ
เป็นไงบ้างครับเด็กๆผมปีนไหวไหมครับ
หนูว่ามนรอค่ะพี่นัท
ก็ไม่น่ารอดนะสิคะ
จริงงานเนี้ยเขาต้องฝึกฝนต้องใช้เวลานานแล้วก็หันป้าเขาเนี้ยฝึกกันหลายปีเลยก็ต้องทำทุกวันเนี้ยอันนี้เรามาทำวันแรกได้แบบเนี้ยก็ สุดยอดแล้วนะครับผม เก่งมากครับ
ต้องขอบคุณพี่นัทกับป้าป้ามากเลยนะคะ ที่สอนหนูสานกระจูดในวันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ครับผมไม่เป็นไรครับพี่ยินดีครับผม
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
การสานกระจูดค่ะ การสานกระจูดก็เหมือนการสานกระติบข้าวที่บ้านหนูจังหวัดนครพนมค่ะ ก็ไม่ค่อยแตกต่างกันมาก แต่ว่าก็จะมีรายละเอียดที่เยอะกว่าค่ะ แล้วก็วิธีขั้นตอนที่เยอะกว่าค่ะ ก่อนที่จะจากการเรามีของที่จังหวัดนครพนมมาฝากด้วยนะ
อะไรหรอ
อันนี้ก็จะเป็นยาหม่องนะ
เฮ้ย
เป็นรูปต่างๆ อันนี้ทำมาเป็นดินไทย เอาแป้งข้าวเหนียวกับแป้งข้าวเจ้ามาผสมกัน
ขอบคุณนะ
ของน้อง น้องเปิดดู
เฮ้ยหอมมากขอบคุณนะ ส่วนพวกเราสองคนก็มีของขวัญมาให้เหมือนกันนะ ครับ
น่ารักมากเลย ขอบคุณนะ
เวลามองหน้าเจ้าตัวเนี้ยให้นึกถึงพวกเราเลยนะ
น้องทั้งสองคนก็น่ารักค่ะ แล้วก็ หยอกกันบ่อยนิดนึงค่ะ แล้วน้องก็เล่นด้วยสนุกค่ะ สนุก แล้วน้องก็ชอบทะเลาะกัน แต่ว่าสนุกสนานค่ะ ไม่ได้มีเรื่องเครียดอะไรค่ะ ก็สนุกเฮฮาไปอีกแบบหนึ่งค่ะ
เขาชอบแกล้งผมเพื่อนรักสนุกหน้าตลกเขาเป็นคนที่ตลกลุกลี้ลุกลนไม่กลัวไม่อะไรแต่อยู่หน้ากล้องขี้กลัวแล้วเขาพูดเบาแต่อยู่หลังกล้องเขาเฮฮาดื้อซน
แก้มเป็นคน สนุกเฮฮาและก็เป็นคนที่แบบ มีความสนุกสนานทุกเวลา พูดเก่งมากค่ะ อยากให้พี่แก้มมาอีกค่ะ
จากแสงอาทิตย์ยามเช้าที่ทะเลน้อย ฝูงควายน้ำกลางบึงกว้าง ดอกบัวแดงที่บานสะพรั่ง ไปจนถึงการเรียนรู้และการสานกระจูด ทุกอย่างคือประสบการณ์ที่พิเศษสำหรับน้องแก้ม เติมเต็มด้วยรอยยิ้มจากคนท้องถิ่น และมิตรภาพจากมัคคุเทศก์น้อยเจ้าถิ่น ความประทับใจทั้งหมดนี้จะกลายเป็นความทรงจำที่มีคุณค่าและงดงามตลอดไปค่ะ
เมืองหนังโนรา อู่นาข้าว พราวน้ำตก แหล่งนกน้ำ ทะเลสาบงาม เขาอบทะลุ น้ำพุร้อน
ขอเชิญชวนพี่น้องต่างหลายนะครับ มาเที่ยวพัทลุงมีสถานที่และอาหารน่ากินต่างๆนะครับ สถานที่น่าดูนะครับมากมายขอเชิญชวนมาเที่ยวพัทลุงกันมากๆนะครับ
มัคคุเทศก์น้อย จะพาคุณเที่ยวทุกที่ มัคคุเทศก์น้อย เต็มร้อยสนุกทุกเส้นทาง